สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ channel ของปุ้งกี๋แล้วนะคะ เยอะมากเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับสกินแคร์ผิวตัวที่ว่ามีหนึ่งคน request เข้ามา ซึ่งจะบอกว่าปุ้งกี๋ไม่ได้ลืมนะคะเวลาเพื่อนๆแนะนำอะไรมาหรือว่าอยากดูอะไรนั่นเองนะคะปุ้งกี๋ก็มาให้แล้วตามคำเรียกร้องซึ่งมันเยอะมาก เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าปุ้งกี๋เนี่ยแคร์ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวด้วยนั่นเองนะคะ เหล่านี้ก็คือจะเป็นทั้งสครับสบู่แล้วก็ครีมบำรุงครีมกันแดดที่เกี่ยวกับผิวกายทั้งหมดที่ช่วงเนี้ยปุ้งกี๋ใช้แล้วชอบแล้วก็ใช้วนไปเวียนมาบางตัวก็กำลังจะหมดบางตัวหมดแล้วและบางตัวก็เพิ่งเริ่มใช้นั่นเองนะคะ มีตัวไหนดีตัวไหนปังปุริเย่บ้างก็ตามกันไปดูเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มจากตัวสครับกันก่อนเลยนะคะ จริงๆแบรนด์เนี่ยชื่อว่าแบรนด์ Chaisikarin ถ้าใครที่ติดตามปุ้งกี๋มาแบบหลายปีจะรู้ว่าตัวเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน Favorite of the Year ของปุ้งกี๋ตลอดตลอดเลยนะคะ มันเป็นแบรนด์ไทยเนาะซึ่งคิดว่าโรงงานเขาอยู่ที่ลำพูนนะคะ แต่ว่าปุ้งกี๋ไปค้นพบตัวเนี่ยครั้งแรกสุดตอนที่ปุ้งกี๋ตอนนั้นเรียนอยู่ต่างประเทศ แล้วทีนี้มันก็แบบว่าตัวแบบว่าเป็นรอยสิวรอยแบบว่ารอยแผลรอยยุงรอยแพ้อะไรอย่างเงี้ยเยอะปุ้งกี๋ก็เลยอยากได้สครับที่มาช่วยเรื่องให้ผิวมันดูสม่ำเสมอ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องก้นลายของเรานั่นเองนะคะปุ้งกี๋ก็ไปลองมาหลายแบรนด์มาก แต่ว่าสครับของแบรนด์นี้นะคะ มันเป็นสครับที่มันเป็นสบู่ไปเลย แล้วก็หอมแล้วมันเป็นสมุนไพรและที่สำคัญมันแบบว่าใช้แล้วมันสบายมีกลิ่นหอมอันนี้หมดแล้ว หอมมากแล้วมันก็แบบว่าช่วยได้หลายเรื่องมาก เพราะว่าเขามีให้เลือกหลายแบบนะคะ อย่างอันเนี้ยเป็น Tamarind and Honey ก็คือมะขามกับน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ ถ้าเราซื้อหลาย ๆ อันเขาก็จะแบบว่ามีโปรโมชั่นเมื่อกี้เวลาเหมาทีก็เหมาทีเป็นแบบ 5 กระปุก 10 กระปุกอย่างนี้เลยนะคะ ใช้ก็ประมาณ 3 วันครั้งหนึ่งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็จะใช้แบบหลาย ๆ แบบเวียนกันไปนะคะ แต่ละตัวมีกลิ่นไม่เหมือนกันอย่างอันเนี้ยก็เขาก็จะเขียนไว้เลยว่า ถ้าอยากได้ขาวใสก็เหมาะอย่างนี้ หรือว่าอันนี้ก็จะเป็น Noni Honey นั่นเองนะคะ ลูกยอผสมน้ำผึ้งอันนี้ก็แบบว่าผิวขาวสว่างสดใสลดพวกริ้วรอยอย่างนี้ แล้วก็มีอย่างเงี้ยคือปุ้งกี๋ซื้อมาแบบเกือบทุกสูตรอะ turmeric and honey ก็คือขมิ้นแล้วก็ honey คือ honey มันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นตัวที่แตกต่างก็จะเป็นขมิ้นขมิ้นมันก็จะช่วยให้ผิวเราดูสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำแต่ปุ้งกี๋ไม่ได้หยิบมามันจะเป็นตัวงาดำแล้วก็ผสมกับน่าจะเป็น honey เหมือนกันนะคะ มีสูตรโยเกิร์ตสูตรอะไรงี้เยอะมาก อันนี้สูตรใหม่นี่ปุ้งกี๋เพิ่งซื้อมาเป็นสูตรมหาด มหากถ้าเพื่อนๆรู้ก็จะรู้ว่ามันช่วยเรื่องผิวขาวใสนั่นเองนะคะ คือมันมีหลายสูตรมาก เป็นสครับที่ไม่ว่าจะใช้แบรนด์ไหนปุ้งกี๋ต้องกลับมาตายแบรนด์นี้ เพราะว่าเม็ดสครับมันเล็กละเอียดแล้วมันไม่เจ็บผิวอ่ะ ไม่แสบไม่แห้งดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆได้ลองรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องใช้แบรนด์นี้ตลอดไป เพราะมันไม่เหมือนแบรนด์อื่นจริงๆเลยนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆ เป็นสบู่บ้างดีกว่าที่ช่วงนี้ปุ้งกี๋ใช้เยอะเพื่อนๆอาจจะว่าเฮ้ยพี่บ้าหรือเปล่าใช้ตั้งหลายอย่าง คือแต่ละวันอารมณ์เรามันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะวันนี้ผิวแห้งวันนี้อากาศร้อนวันนี้อยากได้ความขาวกระจ่างใสเพราะบางทีเราใช้สบู่ผลัดเซลล์ผิวทุกวันมันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราแบบบางไวต่อแสงอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะต้องเลือกแบบวนเวียนกันไปกับพวกผลิตภัณฑ์ที่ให้ความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ ตัวแรกตัวนี้ใหญ่มากก็จะเป็นอะไรเนี่ย <laughs> Shower Cream Hokkaido Milk Moisturizer Rich ตัวเนี่ยมันบอกว่า Moisturizer Rich แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นครีมอาบน้ำที่แบบให้ความชุ่มชื้นขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นกลิ่นนมแล้วมันหอมและอีกอย่างนึงมันช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นมา แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าขาวขนาดนั้นคือใช้แล้วมันสบายผิวไม่เหนียวสะอาดกลิ่นหอมแล้วปุ้งกี๋รู้สึกว่าโอเคเลยเรื่องความขาวใสอย่างนี้นะคะ ก็ชอบมากที่มันได้ใหญ่แล้วบางทีมันลดครึ่งราคาด้วยนะคะ น่าจะซื้อมาจาก Beauty Buffet Beauty Cottage อะไรสักอย่างหนึ่งราคาไม่แพงแล้วมันใหญ่อะแล้วมันก็แบบทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นของแก๊งเดียวกันของ Beauty Cottage Beauty Buffet อะไรสักอย่าง ตัวนี้เป็น Goat Milk นะคะ Goat Milk White and Firm ตัวเนี้ยเนื้อสบู่อาบน้ำเขาจะหนา ตัวนี้มันจะเหลวกว่า ตัวนี้มันจะหนาหนานุ่มๆเลย ก็กดมาคือวันไหนถ้าผิวแห้งเมื่อกี้ก็จะใช้ตัวเนี้ยเพราะรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็มีกลิ่นที่หอม แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากได้อะไรเหนียวๆอยากได้เบาสบายปุ้งกี๋ก็จะเลือกใช้ตัวนี้นะคะ 2 ตัวนี้โอเคเลยก็ใช้สลับกันไปสลับกันมาปั๊มเดียวก็เอาอยู่แล้วนะคะ ตีฟองอะไรอย่างนี้ก็นุ่มสบาย แต่ถามว่าตัวเนี้ยช่วยเรื่องขาวใสไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากๆเลยนะคะ ตัวถัดมาตัวนี้ช่วยเรื่องขาวใสแน่นอน อันนี้ค่อนข้างการันตี ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ แต่รู้สึกจะซื้อจากไอ้พวก Beauty Buffet Beauty Cottage ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยปุ้งกี๋ไปอ่านรีวิวของแถบแบบคนจีนที่ชอบมาซื้อของไทย แล้วเขาก็แบบบ้ายี่ห้อนี้มากปุ้งกี๋ก็เลยไปซื้อตามมานะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินซี Body White Shower Serum ซึ่งจริงๆเขามีตัว Essence ของเขาด้วย แต่ก็อยากจะลองแต่เดี๋ยวค่อยไปลองเนาะ ตอนนี้ลองแต่ตัว Shower ก่อน มันจะเป็นแบบเป็นเจลอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องขาวใส แต่ว่ามีข้อเสียคือมันอาจจะแห้งหน่อย หลังจากอาบแล้วอาจจะต้องรีบทาครีม เพราะว่ามันแบบมีส่วนผสมของวิตามินซีที่ค่อนข้างสูง ผลัดเซลล์ผิว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้แบบความขาวใสอะไรเร็วๆอย่างเงี้ย ขอให้ไปลองเลยนะคะ เขาบอกว่าใช้คู่กับตัว Essence ของเขาเนี่ยมัน work มากๆ เดี๋ยวขอไปจัดก่อนนะคะ ตัวถัดมานะคะนี่ก็เป็นของ Beauty Cottage อีกแล้วเยอะมากตัวนี้เป็น Aqua Bath Cream Cooling Fresh ตัวเนี้ยปุ้งกี๋จะใช้เวลาอาบน้ำตอนกลางวันเพราะว่ามันร้อนตัวเนี้ยอาบแล้วแบบเย็นอะเย็นกว่าแป้งตางูอีกมันเย็นสบายผิวอารมณ์ดีกลิ่นหอมนะคะจะเป็นขวดสีฟ้าๆนี่บางทีก็ลดแบบครึ่งราคาราคาไม่แพงเลยนะคะเป็น bath cream นั่นเองนะคะแต่ว่าเนื้อมันก็ไม่ได้หนักอะเพราะฉะนั้นหลังจากทาแล้วมันก็ไม่ได้เหนียวอะไรนะคะส่วนตัวสุดท้ายที่ใช้มาแบบ หลายปีจนเริ่มเบื่อที่จะพูดถึงแล้วก็คือ Vaseline นะคะเป็น Body Wash Healthy White ตัวเนี้ยขาวใสนี่ต้องยกให้เขาทำความสะอาดมลพิษมลภาวะ PM 2.5 เหงื่อใครอะไรได้ดีมากตัวเนี้ยก็คือตัวกันตายไงก็ต้องกลับมาให้ความชุ่มชื้นให้ความขาวคือทุกอย่างมันดีหมดแต่บางทีเราก็เบื่อเราก็ไปสลับสับเปลี่ยนกับยี่ห้ออื่นบ้างนั่นเองนะคะถัดมานะคะเป็นตัว Essence บ้างดีกว่า Essence ก่อนลงครีมทาผิวของปุ้งกี๋ก็เป็นตัวเดียวอะค่ะก็คือ Citra นั่นเองนะคะจะต้องเป็น Pearl White Aura รุ่นนี้กลิ่นนี้เท่านั้นนะคะมันถึงจะหอมเขาบอกว่าเป็นไข่มุกเกาหลีผสมน้ำข้าวผสมไฮยาลูรอนคอลลาเจนนู่นนี่นั่นที่ปุ้งกี๋ชอบตัวเนี้ยเพราะมันหอมมากหอมแล้วก็ไม่เหนียวแล้วก็หลังจากทาพวกเหมือน booster essence ก่อนแล้วทาครีมรู้สึกว่าพวกครีมเนี่ยมันไม่ค่อยกองบนผิวเหมือนเมื่อก่อนเวลาเราทาครีมเนี่ยมันก็จะซึมได้ลึกซึมได้ดีซึมได้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการลง essence ก่อนส่วนครีมเนี่ยเยอะมากขอบอกว่าแบบจริงๆบางตัวก็หมดไปแล้วแต่ก็มันเพิ่งหมดไปได้ไม่นานก็เลยจะอยากเอามาบอกเพื่อนๆนั่นเองนะคะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าครีมเนี่ยปุ้งกี๋เป็นคนที่ไม่งกเลยเพราะฉะนั้นเวลาทาเนี่ยจะใช้เยอะมากบางทีแค่แขนเนี่ยปุ้งกี๋ใช้ 2-3 ปั๊มแล้วนะคะคือไม่อยากจะแบบเขียมอ่ะคือเอ้ยเขียมนี่คืองกถ้าเรางกไว้เยอะๆแบบงกแล้วไม่ยอมทาเยอะกลัวมันเปลืองเนี่ยบางทีมันไม่ได้ประสิทธิภาพที่เขาแบบว่าเคลมไว้แล้วมันก็เสียเวลาเสียเงินเราโดยใช่เหตุนะคะเพราะฉะนั้นโอเคเรามาพูดถึงแต่ละตัวเลยดีกว่าตัวนี้ถ้าเพื่อนๆติดตามก็น่าจะรู้ว่าปุ้งกี๋ชอบมากก็คือตัวฟักข้าวของ Mistine นั่นเองนะคะช่วยเรื่องขาวใส ดูบางเบาผิวดูขาวขึ้นแล้วก็กลิ่นหอมมากๆได้แบบว่าขวดใหญ่แล้วก็คือเราไปกดผสมกันนู่นนี่ก็ดีไม่เป็นขุยอะไรเงี้ยตัวนี้โอเคมากแต่บางทีถ้าใครที่ผิวแห้งตัวนี้มันอาจจะเอาไม่ค่อยอยู่นะคะแต่ถ้าจะเน้นความขาวใสตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวที่ปุ้งกี๋ว่าได้ผลและราคาก็แบบถูกมากๆเลยนะคะถัดมาเป็น Citra ดีกว่า Aura Gel 2 ตัวนี้ปุ้งกี๋จะใช้ทากลางวันเวลาอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน ก็คือจะทาแล้วก็อาจจะลงครีมกันแดดนิดหน่อยหรือบางทีถ้าไม่ได้ลงครีมกันแดดก็จะลงแค่ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ Citra Aura Gel Lotion มันจะเป็น2กลิ่น กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นพีชนั่นเองนะคะ คือมันจะเป็นเจลไปเลยไม่เหนียวสบายตัวเย็น แล้วก็รู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นมีกลิ่นพีชทำให้อารมณ์ดีไปทั้งวันนะคะ ส่วนตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันช่วยกันแดดด้วยก็คือจะเป็นรุ่นมะขามและธนาคารของ Citra Gel เหมือนกัน แต่กันแดดไหมปุ้งกี๋ว่าอย่างนี้ก็ยังไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่แต่ถ้าจะต้องได้ไปออกแดดรับของไปรษณีย์อะไรเวลาอยู่บ้านก็จะต้องทาครีมกันแดดเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในห้องไม่ได้เจอแสงอะไรมากบางทีปุ้งกี๋ก็ทาแค่2ตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคให้ความชุ่มชื้นบางเบา แต่ว่าเรื่องขาวใส2ตัวนี้อาจจะไม่ช่วยสำหรับความรู้สึกของปุ้งกี๋นะคะ แต่เรื่องให้ความชุ่มชื้นสบายผิวทาเวลาอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ก็โอเคแนะนำเพราะว่าบางทีกลางวันเราไม่อยากให้ตัวเหนียวเนาะเยอะมากเลยอะค่ะเพื่อนๆตัวนี้ ต้องพูดเยอะไหม ก็คือ Vaseline Healthy White ตัวเก่าตัวเดิมตัวที่ฉันรักตลอดกาลมันจะเป็นเซรั่มของวัสลีนที่มีเนื้อสัมผัสเป็นสีชมพู ทาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวขาวขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นไม่ทำให้ขนยาวขึ้นรู้สึกว่าผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น คือตัวเนี้ย love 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 มากคือใช้จนแบบจนเบื่อ จนต้องไปลองอย่างอื่น อันนี้ขวดที่2เป็นของ Revlon ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ เขามีสีชมพูกับสีฟ้า ทำไมถึงไปลองของ Revlon เพราะว่าคุณยายเมื่อกี้เนี่ยอายุ 87 แล้ว แต่ว่าเป็นคนที่ผิวดีมาก เมื่อกี้ก็แบบเห็นยายใช้ Revlon มาตลอด แต่ว่ากลิ่นมันแก่มาก เมื่อกี้ก็เลยไม่เคยสนใจจะใช้จนวันนั้นคุณยายฝากไปซื้อ night cream แล้วเมื่อกี้ก็เลยว่าลองมาสักขวดก็แล้วกัน ปรากฏว่าเฮ้ยมันดี แต่ว่ากลิ่นมันแก่แต่มันดีอ่ะผิวมันดูขาวกระจ่างใสขึ้นไม่เหนียว แล้วก็รู้สึกว่ามัน work อะค่ะ ตัวสีฟ้าเนี่ยเขาว่ามันช่วยกันแดดด้วยมีวิตามินซีแล้วก็มีสารกันแดดอยู่ในนี้ แต่ถ้าตัวสีชมพูนั้นก็จะเน้นไปทางความชุ่มชื้น ตัวนี้เป็น whitening นั่นเองนะคะ ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยเมื่อกี้ก็จะเอาตัวเนี้ยทากลางคืน มันมีสารกันแดดก็จริงแต่มันไม่ได้กันแดดมาก เพราะฉะนั้นก็คงไม่ไปใช้แทนกันแดดนั่นเองนะคะเมื่อกี้ก็จะใช้ทาตอนกลางคืนเป็นครีมทาตอนกลางคืนหมดไปละขวดนึงเดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะหาว่าโม้ อันนี้หมดไปแล้วขวดนึงแล้วปุ้งกี๋ก็มีอีกขวดนึงนี่เหลือแค่ครึ่งเดียวนะคะ คือโอเคมาก work มาก ถ้าเพื่อนๆไม่มายเรื่องกลิ่นที่แบบว่าค่อนข้างสูงอายุหน่อยปุ้งกี๋ว่าน่าจะไปลองอะราคาไม่แพงแล้ว Revlon เขาเป็นแบรนด์ของ น่าจะเป็นของอเมริกา แล้วก็แบบอยู่มานานแสดงว่ามันก็ต้องมีอะไรที่มันดีจริงๆ ไม่อย่างนั้นหน้าคุณยายยังไม่ตึงขนาดนี้ขนาด 87 ถัดมานะคะเพื่อนๆเยอะมากถัดมาเป็น Baby My Ultra My Body Lotion ตัวนี้ดีกว่า ตัวเนี้ยปุ้งกี๋อ่ะจะพกเวลาที่ปุ้งกี๋ไปต่างจังหวัด แล้วพอดีมันหมดแล้วอ่ะ ล่าสุดปุ้งกี๋ไปต่างจังหวัดปุ้งกี๋ก็เลยเอาวัสลีนไป เพราะอะไร เพราะว่ามันบางเบากลิ่นหอมทำให้แบบนอนหลับในสถานที่ที่มันแปลกตานั่นเองนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปนอนโรงแรมเรานอนไม่หลับอ่ะ เราก็อยากจะให้กลิ่นอะไรที่มันแบบละมุนไม่ใช่กลิ่นที่แบบว่าทำให้ตื่นตัว มันจะเป็นกลิ่น Sweet Almond นั่นเองนะคะ คือหอมมาก แล้วปุ้งกี๋ก็จะใช้คู่กับตัวนี้ Baby Oil ของเขาเป็นกลิ่น Sweet Almond เหมือนกัน ตัวนี้มันจะเป็น oil พอเราทาไปแล้วมันก็จะกลายเป็น milk แล้วก็จะโปะไปด้วยตัวนี้ แต่ถ้าไม่อยากได้อะไรที่มันแบบเหนอะเนอะเกินปุ้งกี๋ก็จะทาแค่ตัวโลชั่นของเขาเนี่ยนะคะ คือหอมมากค่ะเพื่อนๆตัว almond Sweet Almond ของเขาเนี่ยปุ้งกี๋แบบชอบมากๆ ไอตัว oil เนี่ยปุ้งกี๋ก็ซื้ออีกขวดเตรียมเวลาเนี่ยใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ มันไม่เหนียวอ่ะ ไม่เหมือน oil ทั่วไปที่มันจะแบบลื่นๆตัวนะคะ ถัดมานะคะเป็นตัว primer บ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้มันจะดังพวกลดรอยแตกลายของคนท้องอะไรพวกนั้นนะคะ จะเป็นรุ่น Firming Butter Plus Q10 Shea Butter Collagen Elastin อะไรอย่างนี้นะคะ กลิ่นมันแบบเป็นกลิ่นแบบโกโก้ครันช์แต่กลางทุ่งอะไรอย่างนี้มากๆเลยนะคะ มันเป็นตัวที่แบบ firming ได้ดีมาก คือมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าช่วงกักตัวที่ผ่านมาปุ้งกี๋รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองอ้วนขึ้น เสร็จแล้วก็กลับมาเหมือนฟิตหุ่น แล้วก็แบบมีการหาวิธีฟิตหุ่น ซึ่งเดี๋ยวปุ้งกี๋จะทำคลิปแชร์แล้วน้ำหนักมันลง แล้วพอมันลงมันก็จะมีบางส่วนที่รู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยกระชับอะไรอย่างนี้เนาะปุ้งกี๋ก็เอาตัวเนี้ยมาทาตามท้องตามก้นตามแขนอะไรอย่างเงี้ยปุ้งกี๋รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยให้ผิวมันดูกระชับขึ้นดี แต่มันไม่ได้แบบวิกระชับฮึบหายไปอย่างนี้ แต่รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ย้อยย้อยย้อยเหมือนก่อนรู้สึกผิวมันดูแน่นมันดูฟูนะคะ เวลาใช้ปุ้งกี๋ก็บางทีก็ทาทั้งตัวเลยเพื่อให้ผิวมันดูกระชับทั้งตัว ถ้าใครอยากได้ความขาวใสตัวนี้ไม่ได้ช่วยความขาวใส แต่ว่าถ้าใครอยากได้กระชับตัวนี้โอเคมากราคาก็อาจจะสูงหน่อยสำหรับครีมทาตัว อาจจะเอามาทาท้องทาก้นทาแขนอะไรอย่างนี้เฉยๆก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ work มากปุ้งกี๋อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่กำลังหาครีมที่มันกระชับสัดส่วนแบบ firming นั่นเองนะคะ โอเค 3 ตัวสุดท้ายแล้วดีกว่า เป็นแบบกลุ่ม whitening ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ปุ้งกี๋เพิ่งลองได้ไม่นาน 2 อาทิตย์นะพูดเลยแล้วกัน เป็นของ Smooth E White Therapy นั่นเองนะคะ อันนี้ขอสารภาพก่อนว่าเมื่อปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว ก็เคยใช้มาแล้วครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไหนในโลกโซเชียลบอกว่ามันจะขาวขึ้นภายใน 7 วันนู่นนี่นั่นเราก็ใช้มาหลายขวดแล้วทำไมมันไม่ work เลยแล้วตัวครีมมันทำไมมันเหนียวอ่ะมันเกลี่ยยากก็เลยไม่ชอบเลยและกลิ่นไม่ work เลย ตอนนั้นใช้ไป 2 ขวดแล้วรู้สึกว่าความขาวนู่นนี่นั่นมันก็ไม่เห็นมีอะไร ก็เขาบอกว่าเขาได้ปรับสูตรใหม่เนาะก็เป็นมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นดอกไม้อะไรเนี่ย เห็นมันมีดอกไม้คราวที่แล้วมันยังไม่มีดอกไม้ 5 in 1 ช่วย brightening soft skin อะไรอย่างนี้เนาะปุ้งกี๋ก็เลยว่าโอเคไปเจอใน IG มาอีกละคนรีวิวอีกแล้วว่ามันดีก็เลยไปซื้อมา อันนี้ใช้มา 2 อาทิตย์แล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเขาเกลี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ถามว่าพวกผิวอะไรเงี้ยมันดีขึ้นไหมแต่ปุ้งกี๋ว่าตัวเนี่ยปุ้งกี๋ไปโดนหม้อไฟมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยให้ตรงเนี้ยตอนแรกๆมันม่วงมันอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ดูดีขึ้นเลยนะเนี่ยหรือว่ามันอาจจะมาจากครีมนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลยรู้สึกว่ามันโอเค แล้วก็กลิ่นมันค่อนข้างโอเคกว่าเดิมมากไม่ได้เหม็นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบช่วงนี้ก็จะใช้ตัวเนี้ยเดี่ยวๆไปเรื่อยๆ เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงนะคะสองอันนี้จริงๆเพิ่งหมดเลยนะคะ ตัวแรกเป็นของ Q Press Ideal White Brightening Body Lotion จริงๆเนี่ยเป็นขวดที่ 2 แล้ว เป็น Q Press ที่เขาบอกว่าขาวขึ้นภายใน 7 วัน เราก็แบบ 7 วันเลยเหรออะไรเงี้ยแบบต้องลองซะแล้ว ก็ลองมาแล้วก็ใช้มา 2 ขวดแล้วรู้สึกว่าผิวมันก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ถามว่าขาวแบบว้าวเลยไหมมันก็ไม่ได้ขาวว้าวขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าให้ความชุ่มชื้นที่ดีผิวขาวกระจ่างใสขึ้น แต่ปุ้งกีก็ไม่รู้ไงคะเพราะจริงๆตัวปุ้งกีก็เป็นคนที่ขาวอยู่แล้ว ถ้าถามว่ามันขาวขึ้นไหมมันก็ดูแบบว่าผิวดูเนียนสม่ำเสมอกันมากขึ้น ก็เลยคิดว่ากลิ่นหอมราคาโอเค แล้วก็ช่วยเรื่องความขาวใสได้ดี คือครีมทุกอย่างที่ปุ้งกีใช้เนี่ย ถ้าตัวไหนที่ทำให้ขนปุ้งกียาวขึ้น หรือว่ามีขนขึ้นนี้ปุ้งกีหยุดใช้เลยนะคะ ยกให้คุณแม่ทันที เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไว้ใจได้เลยว่าทุกตัวที่ปุ้งกีพูดมาเนี่ยไม่ทำให้ขนเพื่อนๆยาวขึ้นแน่นอนนะคะ โอเคพูดต่อตัวนี้โอเคมากปุ้งกีก็ใช้มา2ขวดแล้ว แต่ด้วยความที่เราแบบชอบลองอะไรเยอะๆอ่ะก็เดี๋ยวขอลองตัวอื่นก่อน แล้วก็อาจจะกลับมาซื้อตัวนี้อีกเพราะรู้สึกว่ามันหอมดีราคาดีแล้วก็บางเบาอะค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็2ขวดแล้วเหมือนกัน ปกติปุ้งกีจะใช้2ขวดแล้วก็จะเปลี่ยนหรือว่าไม่อย่างนั้นไม่ค่อยจะใช้อะไรขวดเดียวแล้วก็เปลี่ยนถ้ามันดีนะคะ ตัวนี้เป็น ของ Beauty Buffet แล้วนะคะเพื่อนๆ Beauty Cottage อะไรตรงนั้นก็คือ Scentio เป็นรุ่นกูต้าไทโอนที่มีรูปวัวอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น Double Triple White Double Milk นั่นเองนะคะ ก็คือแบบขาวกูต้าไทโอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้ก็ไปเจอในเว็บจีนแล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยดีผิวเนียนผิวดูกระจ่างใสสม่ำเสมอปุ้งกีก็เลยไปลองมาด้วย กลิ่นมัน <laughs> ก็จะแบบเป็นกลิ่นยังไงอะเดี๋ยวก่อนตัวนี้ใช้หมดไป สักพักหนึ่งแล้วเป็นกลิ่นแบบนมนมเปรี้ยวๆหน่อย แต่ก็แบบว่าดูอารมณ์ดีอะไรอย่างนี้นะคะ บางเบาแต่ว่ามันไม่ให้ความชุ่มชื้นมาก ถ้าใครผิวแห้งตัวนี้ตัวเดียวอาจจะไม่ค่อยได้นะคะ ถามว่าขาวขึ้นไหมปุ้งกี๋ว่ามันไม่ได้ขาวขนาดนั้น แต่ว่ามันช่วยให้ผิวเราดูเนียนเรียบ แล้วก็ดูแบบว่าไม่เป็นขุยอะไรเงี้ยปุ้งกี๋ว่าโอเค ถามว่ามันเป็นกลูตาไทโอนจนแบบว่าโอ้โหสามารถเห็นความแตกต่างในระดับที่เห็นเลยไหมปุ้งกี๋ก็ว่า2ขวดที่ปุ้งกี๋ใช้มามันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถ้าใครที่อยากได้ไม่ต้องขาว แต่อยากได้ความเนียนเรียบความกระจ่างใสแบบที่แบบผิวเนียนไม่เป็นขุยดูใกล้ๆแล้วเฮ้ยผิวมันดูสม่ำเสมอตัวนี้ปุ้งกี๋ก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันน่ารักกลิ่นมันดีราคาดีแล้วมันก็ช่วยปรับให้ผิวเราสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ โอเคหมวดสุดท้ายแล้วสำหรับผิวตัวนะคะเพื่อนๆโอ้ยหล่นก็คือครีมกันแดดนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้มี3ตัวจริงๆอ่ะมันมี Vaseline กันแดดด้วยแต่ปุ้งกี๋ไม่ค่อยชอบเนื้อเขาเท่าไหร่ก็เลยไม่เอามาพูดถึงวันนี้เนาะตัวนั้นก็ใช้บ้างบางคราเวลาอยู่บ้านเนาะโอเคเรามาพูดถึงอันนี้ก่อน เกิดอะไรขึ้นทำไมสั้นแค่นี้ <laughs> นี่คือ Biore UV Bright นั่นเองนะคะ คือเพิ่งหมดเมื่อเช้าแล้วตัดออกมาค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้ไปซื้อใหม่เดี๋ยวจะออกไปซื้อ ตัวเนี้ยก็คือใช้มานานมากชอบมากดีมากกันแดดทุกอย่างเย็นสบายไม่เหนียวไม่ขาวไม่ติดเสื้อไม่ติดรถ คือยังไงก็ต้องลองอ่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบอยากได้กันแดดที่ดีบางเบากันแดดได้จริงต้อง Biore เท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาถ้าอยากจะกันแดดและให้ความชุ่มชื้น คือ Biore ตัวนั้นยอมรับว่ามันแห้งนิดหน่อย แต่ว่าถ้าอยากได้ความชุ่มชื้นขึ้นมา จะต้องเป็นนีเวีย1บาทหรือเปล่า <laughs> ชิ้นต่อไป1บาทซื้อจากวัตสันนะคะ เป็นนีเวียซันจะต้องเป็นรุ่นสีชมพู เพราะว่าปุ้งกี๋คิดว่าสีชมพูมันให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยปรับผิวกระจ่างใส แล้วมันก็กันแดดค่อนข้าง work มากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้มันมีส่วนผสมของวิตามินซีด้วยก็เลยน่าสนใจพอใช้แล้วมันไม่เหนียวไม่แบบไม่เหนอะหนะแล้วมันไม่ได้ทำให้ผิวดูขาวขึ้น แต่ว่าไอ้ Biore ก็เหลือแค่นี้ <laughs> Biore ตัวเนี้ยมันทำให้ผิวเราแบบกระจ่างใสดูแบบเพราะมันเป็นสีขาวเนาะผิวมันจะดูขาวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่อันเนี้ยมันจะกลืนไปกับผิวเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะบางเบาสบายเหมือนแบบถ้าอยู่บ้านต้องออกไปเคอรี่อะไรอย่างงี้ไปรับของเฉยๆปุ้งกี๋ก็จะใช้ตัวนี้เพราะมันกันแดดแล้วก็บำรุงไปในตัวนะคะ ก็โอเคมากไม่เหนียวอ่ะถ้าเป็นกันแดดอะไรที่เหนียวเหนียวเนี่ยถ้าปุ้งกี๋ใช้แล้วเฮ้ยเหนียว bye bye เลยมันไม่ work อะรับไม่ได้จริงๆ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่เวลาใช้ไปออกงาน <laughs> ออกงานอะไร ออกงานก็คือเหมือนออกงานไปเจอผู้คนหรือว่าต้องไปงานแต่งเพื่อนนู่นนี่นั่นถ่ายรูปอะไรเงี้ยปุ้งกี๋ก็จะใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันปรับสีผิวเราแบบให้ขาวขึ้นในระดับหนึ่งแล้วมันกันแดดด้วย แล้วมันก็แบบว่าทำให้ผิวเราดูเนียน ไม่ทำให้ขนเราเนี่ยเป็นสีขาว เพราะว่า BB หรือว่าบางอย่างที่ทำให้ผิวเราดูขาวขึ้นมันจะไปติดตามขนเราด้วยนะคะ ตัวเนี้ยเนื้อมันจะเป็นสีม่วงและอีกอย่างนึงมันเป็นกันแดดที่มี PA 4 บวกอะเพื่อนๆ แล้วก็ SPF 50 อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเป็นคล้ายๆ BB ตัวที่กันแดดค่อนข้างสูงมาก แต่ราคาอาจจะแพงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ว่าโอเคมาก ถ้าใครที่แบบต้องไปถ่ายรูปคาเฟ่กลางแดดอะไรอย่างเงี้ย เอาวันเนี้ยทาไปเลย ทาตามซอกคอ ทาตามนี้ทาอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูเนียน แล้วมันก็กันแดดไปด้วยเลยนะคะ เยอะมากเลยพวกแบบการอัปเดตครีมทาตัวในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเราก็แบบว่าอยู่บ้านเยอะ แล้วตอนนี้ปุ้งกี๋ติดอยู่เมืองไทยเนาะก็ได้ลองแบรนด์ไทยเยอะมาก จนแบบว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ใช้ของไทยเยอะ เพราะว่าบางทีเราก็อยากลองให้หลากหลายเนาะไม่ได้อยากจะสั่งแต่ของเมืองนอกมาอย่างเดียวนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก่อนไปปุ้งกี๋ก็อยากจะขอบอกทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการดูแลผิวตัวของปุ้งกี๋นะคะ ก็คือ1ปุ้งกี๋จะทาครีมกันแดดทุกครั้งเลย ไม่ลืมทาครีมทาผิวเอาร่มไปด้วยพยายามเอาเสื้อแขนยาวใส่เวลาขับรถอะไรอย่างนี้เพื่อไม่ให้โดนแดดเยอะเนาะแล้วก็อาบน้ำบางทีปุ้งกี๋อาบน้ำอุ่นแล้วก็จะตามด้วยน้ำเย็นปิดท้ายมันจะทำให้ผิวเราแบบว่ากระชับรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไม่กว้างนั่นเองนะคะ ช่วยให้แบบลดการบวมน้ำไปในตัวด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เรื่องการดื่มน้ำเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าดื่มน้ำช่วยทั้งผิวหน้าผิวตัวด้วยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆหวังว่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่เพื่อนๆกำลังสนใจอยู่หรือว่าอยากจะซื้อครีมบำรุงผิวในช่วงนี้นะคะ หวังว่าจะเป็น guideline ให้เพื่อนๆมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของปุ้งกี๋ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะปุ้งกี๋จะได้ไปลองผลิตภัณฑ์มาเยอะๆ แล้วก็มาเมาส์ให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมติดตามจนจบเลยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ